คนนี้ไงนางเอกโฆษณาสีทนได้ สองพันสิบสอง เห็นหน้าแล้วต้องคุ้น สิบกว่าปีไม่เปลี่ยนเลย สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาอัปเดตให้ทราบกันค่ะ เป็นโฆษณาดังในอดีตที่สร้างวลีฮิตอย่างสีทนได้จนติดหูติดปากคนไทยมาอย่างยาวนานนับสิบปี สำหรับโฆษณาสี ที โอ เอ Four Season ซึ่งนางเอกโฆษณาเวอร์ชันปี สองพันเก้า คือแพรวประพินทิพย์ ซึ่งปัจจุบันหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปทำงานประจำเต็มตัวแล้ว ส่วนสีทนได้เวอร์ชันปี สองพันสิบสอง ผู้ที่มารับบทนางเอกก็คือ ปูเป้ ณัฐธิรา กับประโยคที่หลายคนคุ้นเคย คุณกำลังทดสอบสีอยู่ใช่ไหมคะ และสีรักคุณสีทนได้ ปูเป้ ณัฐธิรา นักแสดงสาวมากความสามารถ ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี จบการศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาการละคร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ล่าสุดมีผลงานละครเรื่องขวัญฤทัยหนึ่งในซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหม รับบทเป็นพิไล ซึ่งแฟนละครในจักรวาลจุฑาเทพต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดี เพราะเธอเป็นนักแสดงคนเดียวกันที่รับบทสุนันท์ในตอนคุณชายพุทธิพัฒน์นั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ